มื้อนี้มาหาไล่กบโตนเบิ่งครับ ไล่ไปแล้วโตนสองตัวเนาะสองสามตัวแม่นบ่ โตนสามตัวครับให้เพิ่นไล่ฟังนั่นน่ะโตนลงสามตัวฟังนั่น แม่นแม่นแม่นสั่งของไว้อยู่เดี๋ยวจังสิกลับไปซุ่มละ <coughs> รอ รอลุ้นกันเบิ่งครับ มีแต่ มีแต่บักบิ๊กไซส์ใหญ่ๆเด้ มีแต่ตัวใหญ่ๆดอกว่า เจอแล้วเจอแล้วทั้งบุญ เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเพิ่นว่า เจอแล้วเพิ่นเพิ่นว่า หึยังมาตื่น กบบ่กบหานี่ เนาะ เออเออเอาแบบนั้นเลยเอามั่นใจมั่นใจ กบขึ้นแล้วครับกบขึ้นแล้วทางลุงโลดเนาะ เพิ่นกำลังสับอยู่ เห็นบ่ในกล่องผมเห็นบ่ ในกล่อง โดนแล้วนั่นน่ะ <laughs> โดนบ่โดนบ่ โดน โดนไหมโดนไหมดึกซับไปแล้วซับไปแล้ว เป่าอยู่ใบบัวครับเพิ่นว่านะครับ ที่ยิงลงมาพี่ละพี่ครับอยู่น้องพี่ ผมบ่เห็นเนาะผมต้องซูมให้ ท่านผู้ชมเบิ่งโลดเพิ่นว่าใบบัวใบใดจักใบใด นู่นเด้อ โดนไหมดังโป๊ะ ดังดังโป๊ะส่งสิโดนอยู่ได้ท่านผู้ชม นี่นี่อยู่นี่นี่ โอ้อยู่พี่เนาะผมผมว่าแม่นอยู่กลางเดิน โดนโดนโดน โดนไหมนั่น โดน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  เดี๋ยวโดนแล้วโดนแล้ว โดนโดน หลุดบ่เบิ่งก่อนแล้วค่อยๆดึงเด้อค่อยๆดึงเด้อหามันถือบ่เต็ม เออค่อยๆดึงไปดึงไปโดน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  โอ้ไก่เนาะ พูดท่านผู้ชม พูดปีดโป๊ะพี่ครับพี่กลางเดินพี่เนาะพี่ หืมข้าบัวบ่ล่ะ ข้าบัวบ่ อยู่อยู่อยู่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นอยู่อยู่อยู่
ผมต้องลงเอานี่
เออให้เพื่อนลงเอาเนาะไปเฮา
เอาเด้อ
เออให้เพื่อนลงไปเอาครับจัดการ
เอามาดูดิ
เออให้ลงไปเอา โอ้ยแต้มแรกครับผม
คอยดีใจเฮง
โอ้ยหมานหมาน
ดีใจเฮงหลาย
ลงเลยครับ
โอ้ยเราไม่เราไม่พี่น้องมันแปลนนี่ดอกมันแปลนนี่
มันอยู่ไกลเนาะครับเนาะเวิ้งกองพี่อยู่อยู่ผีเนาะ โอ้
ครับถึงแล้วครับ
พี่พี่ พี่เนาะยิงอยู่พี่เนาะท่านผู้ชมพูดยิงมาแต่ต้นพุ่น
เฮงเลย
โอ้มาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
เอ้ยพุ่นขาวขาวเลย ยอดสุดยอดโอ้ย แจ๋วนะครับเนาะ
เสียงเป้ง
เอ้ย แจ๋วครับ
ตัวเดียวกันกับเจ้ายิงมือถือกันแหละ
อ่าโอ้ยขาดของเพิ่นสิได้เนาะครับเนาะเพิ่นยิงสองบาทบาทสองโดนโดนใช่ครับแผลแผลแผลเขาใช่ครับ
เงาเงาขาครับเงาขา
โอ้โห
เกือบมันเกือบมันรุดเลย
เอ้ย
เกือบรุดเกือบรุด
ไปไปเฮาบ่มีแยงด้วยนี่ครับ เอ้ยเอาเมื่อปนซะก่อนละอันดับแรก ครับมาแล้วขวามา โดนโดน โอ้โหใช่ครับปืน
ครับโอ้นี่
นี่โอ้นี่ หูขาวเลยอู้ทองขาวเลย เก่งเป้งครับแก้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะเอาลูกออกก่อนบาท
โซ่โซ่อาวุธนะครับโซ่
ครับ อาวุธนี่นี่เลยครับนี่
เอ้ยมินิซักหาสิบหาครับผม
มินิครับผมมินิ
มินิ
น้อยๆนี่นะพี่น้อง
นะครับ พานดมครับผมยางพานดมครับ
เออยางของยี่ห้อขนาดเขาขอแนะนำด้วยพี่น้องเขาด้วยยางนี่แบบนุ่มอุ้ยผมผมโตๆพี่น้องยืดบุญเด้อ
พานดมครับผม แรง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 
แห้งยืดง่ายครับผมยืดน้อยๆโอ้กบรู้ได้กบรู้ได้ยืดดูดูอ่อนตัวแห้งครับผมอ่อนแห้งแบบแม่นแม่น
แมนครับผมพานดมเนาะ
แม่นครับผมตัวผมเป็นผู้สร้างดอก
เจ๋งเป้ง
ลูกผู้สร้างให้
ผลงานครับผม เออแจ๋วหนึ่งแต้ม
ของผ่านดม
สุดยอด